เตะพี่เตะเลย นำเลย
17 18
ธรรมดานี่ละ
ศรีสนั่นได้แต้ม 10
สกอร์7-10ครับ
ศรีสนั่นได้แต้ม
พอแต้ม
11
เล่นเซตนี้แล้วพี่
ศรีสนั่นได้แต้ม 17ศรีสนั่นได้แต้ม
ต่อ9ครับ คู่นี้มีนอกเป็นเหนือนะ
ได้รีบได้ไง เตะพี่เตะเลย
ศรีสนั่นได้แต้ม 35ศรีสนั่นได้แต้ม 16
สวย นำเลย
ศรีสนั่นได้แต้ม 17
กองเชียร์ดีเด่นห้ามหนีนะวันนี้นะเหมือนเดิมนะ
บอสเสิร์ฟมาครับลิฟเปิดได้สวย จับยก
ศรีสนั่นได้แต้ม
เขารอบนี้ครับในเซตที่3ครับเพราะว่าเซตแรกแพ้ไปก่อนครับ มาดูจังหวะเสิร์ฟของบอสทอบอ เตยธีระวัฒน์เปิดดีครับ
ศรีสนั่นได้แต้ม